สวัสดีค่ะ Upkukkai นะคะ Upkukkai จะมาแนะนำวิธีการเชิญเพื่อนเข้ากลุ่มนะคะ ขั้นแรกนะคะเราไปที่ ไลน์นะคะไลน์กลุ่มใหญ่ 375 get rich นะคะ by โค้ชชัยตรงนี้นะคะ ไปที่ไลน์นี้เสร็จนะคะ เราไปที่ 3 ขีดด้านบนตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ 3 ขีด พอเจอ 3 ขีดนี้พอเราคลิกนะคะ มันจะมีหน้าจอจะเป็นแบบนี้นะคะ มีคำว่าออก มีคำว่าเชิญ มีคำว่าสมาชิก แล้วมีคำว่าปิดเสียง ไลน์กลุ่มตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า ใครอยากจะปิดเสียงเพื่อที่จะไม่ให้เสียงเนี่ยเกิดการรำคาญนะคะ เพราะว่า 400 กว่าคนถ้าเกิดส่งกันมันก็จะกริ๊งกลางตลอด อันนี้กุ้กไก่ปิดอยู่นะคะ สมมุติว่ายังไม่ปิด มันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะบอกว่าปิดการแจ้งเตือน ถ้าเราไปปิดปุ๊บ เราไปปิดคลิกปุ๊บ มันจะขึ้นกากบาทแบบนี้นะคะ ถ้าขึ้นกากบาทแบบนี้ก็คือเสียงในกลุ่ม เข้ามาเนี่ย ก็จะไม่ได้ยินเสียงนะคะอันนี้วิธีการปิดเสียงกลุ่ม วิธีการเชิญเพื่อนนะคะ มาตรงนี้ปุ๊บ เรากดไปที่คำว่าเชิญที่เป็นรูปคนบวกอะค่ะ กดคำว่าเชิญ ทีนี้ก็มาถึงที่เราจะเลือกเพื่อนที่เราจะเชิญนะคะ สมมุตินะคะนี่นะ Upkukkai สมมุติ เราเลือกเพื่อนได้แล้ว สมมติว่าเพื่อนเราอยู่ด้านล่างนะคะ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลย เราเลือกเพื่อนที่จะเชิญนะคะ สมมุติว่าเราเลือกได้แล้ว ปุ๊บเราคลิกคำว่าเราไปคลิกด้านหลังอะค่ะ ให้ขึ้น ปุ่มสีเขียวแบบนี้นะคะปุ๊บมันจะขึ้นข้างบนคำว่าเชิญค่ะพอเรากดคำว่าเชิญปุ๊บตรงเนี้ย ก็เรียบร้อยเลยค่ะ แสดงว่าเราได้เชิญเพื่อนเรียบร้อยแล้ว เพื่อนก็เข้ากลุ่มมาได้เลยนะคะ อันนี้Upkukkai สาธิตนะคะ ยังไม่เชิญ นะคะ ถ้าเกิดเราจะยกเลิกในการเชิญเพื่อนเราก็กดสีเขียวแบบนี้นะคะ กดปิด เราก็มา หน้า ไลน์กลุ่มของเรานะคะวิธีการเชิญเพื่อนแบบนี้นะคะ ทุกท่านสามารถทำได้เลยนะคะ คลิปนี้Upkukkai ก็แนะนำเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ